มา Donki ค่ะ มา Donki นิ่มเจออะไรรู้ไหม เพิ่งรู้ เพิ่งเห็น ไม่ใช่เพิ่งรู้หรอก เพิ่งเห็น ทุเรียนค่ะ ทุเรียนแช่แข็ง ปีนี้ไม่ได้กินก็เลยขอซื้อแช่แข็งไป1แพ็ค ขนุน มีขนุนด้วยนะคะ อุ้ย อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ เอาอันนี้ดีกว่าไหม เกือบไหมล่ะ เกือบเอาอันนี้ อันนี้รู้สึกจะเป็นชะนีหรือเปล่าไม่ทราบ โอ้ เอาอันนี้ดีกว่านะ เพิ่งเห็นค่ะ เพิ่งเห็น อ่ะ ขอไป1แพ็คเท่าไหร่เนี่ย แพ็คนี้ 400 กรัม ไม่รู้เท่าไหร่นะ ขอไป2แพ็ค ขอไป2แพ็คนะคะ มีพริกด้วย พริกแช่แข็ง มีตะไคร้แช่แข็ง ตะไคร้เราปลูกเองเลย แล้วก็มาเจออะไร มะม่วงดองค่ะ มะม่วงดอง มะม่วงดองเขาเขียนมีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะ แต่เขาเขียนว่า Make in ที่ไหนนะ ไม่ใช่ Make in Thailand นะ ไม่ใช่ของไทยนะคะ โอเค ก็มีหลายอย่างอยู่นะ ของเวียดนาม อันนี้เป็นกุนเชียงหรือเปล่าไม่ทราบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือกุนเชียงหรืออะไร เนื้ออะไรไม่รู้ค่ะ มีลูกชิ้นปลาด้วย ลูกชิ้นปลา เดี๋ยวจะเอาลูกชิ้นปลาไปทานดูนะคะ ลูกชิ้นปลาเท่าไหร่ โอ้โห แพงอยู่นะ เอาไปแพ็คเดียวพอ แล้วก็ไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรนะคะ ไอ้ที่เขาเอาเนี่ย เส้นก๋วยเตี๋ยว มีเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วย ปลานิลด้วย ปลานิล ปลานิล ปลานิลแต่ไม่เอานะคะ ไม่เอา อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ มีมะพร้าวด้วยค่ะ มะพร้าว ขูด ถั่วเหลือง อยากกินเต้าส่วน แต่ไม่มีแป้งข้าวโพด โอ้ย ไปทำอะไรกินดี ปลากระป๋องอะปลากระป๋อง ปลากระป๋องก็ถูกอยู่นะปลากระป๋อง120 เยน128ก็โอเคอยู่นะคะ ไม่แพงเท่าไหร่ มะพร้าวอ่อนกระป๋องค่ะ ขนุนกระป๋องก็มี ขนุนกระป๋อง อันนี้อะไร มาหาน้ำปลาค่ะหาน้ำปลา ขวดละ120ขวดละ198เชื่อไหมคะ ญี่ปุ่น เขามีอายิโนะโมโตะแต่ เขายังเอาอายิโนะโมโตะไทยมาขายอีกนะคะ ซองละ52 บาทนะ ซอง52 บาทนะเขามาขายเท่าไหร่390 โอเคนะคะอันนี้จะเป็นน้ำปลาฟิลิปปินส์ค่ะเค็มมากไม่อร่อยเหมือนกับน้ำปลาไทย กะทิถ้าซื้อแบบนี้อันนี้อร่อยนะคะอันนี้อร่อยแต่ว่า มันเก็บไม่ได้นานนะมันขวดใหญ่เกินนะถ้าเปิดแล้วต้องทำให้หมด นี่ค่ะ เห็นกบแช่แข็ง มีกบแช่แข็งด้วยแต่ไม่เอาอะค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วไม่กล้ากิน กบแช่แข็ง นี่อะไร เป็ดหรือไก่น่าจะเป็นเป็ดนะคะ น่าจะเป็นเป็ดนะ เป็ดแช่แข็งก็มีค่ะ โอ้โห มีทุกอย่างเลย ตายแล้ว โอ้โห โอ้โห